โบเดี๋ยววันนี้พี่เอกจะต้องไปเป็นคุณครูที่โรงเรียน1วันนะ โบอยู่นี่นะ บู เดี๋ยวกลับมาแล้วพาไปหาอะไรกินนะ เฮ้ย เป็นยังไงเนี่ย พี่ฝนอยู่ไหนกันนะเอาไม่ทันละต้องรีบไปก่อนแล้วนะ ฮึบอึบอึบอะ เดี๋ยว พี่ฝนนี่นะ
หิวข้าวนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วพี่ฝนมาทำอะไรอ่ะ
ก็มาหาข้าวกินไง
เอาเหรอ ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดวันนี้พี่เอกต้องไปเป็นคุณครูวันแรกอ่ะ
เอ้าวันนี้เลยเหรอ
ใช่ก็ผอ.บอกไว้เมื่อวานไงที่ร้านอาหารน่ะ <laughs> ไปกับพี่เอกไหมล่ะ
ไปก็ได้แต่ไปแป๊บเดียวนะ
ได้ยังไงซะก็คงได้แค่แป๊บเดียวแหละเพราะว่าเดี๋ยวพี่ฝนต้องออกมากินข้าวใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่อะดิป่านนี้ลุงยังไม่เปิดร้านสักทีหิวจะแย่แล้วอ่ะ
โหอีก2 ชั่วโมงไม่ใช่หรอนี่หูดูโรงเรียนดิพี่ฝน
ทำไมหรอ
ตั้งแต่พวกเราจบมาเนี่ย
โอ้
โอ้
โรงเรียนพัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยแฮะ
นั่นไงครูใหญ่ครูใหญ่ครับครูใหญ่ ครูใหญ่ อ้าวว่ายังไงล่ะ นี่เดี๋ยวตามฉันมาทางนี้นะมาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวครูใหญ่
ไปไหนครูใหญ่รอด้วยค่ะ
ทำไมต้องรีบวิ่งขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
โอ้โหวิ่งแรงแซงทุกโค้งเลยครูใหญ่
โอ้ยมานี่มานี่มานี่ โอ้ โอ้ยเหนื่อยกว่าจะวิ่งทันเอ้า วันนี้ฉันพาคุณครูมา สอน1คนนะครูใหม่อ่ะชื่
ครูใหม่เหรอคะ
อครูเอกนะ
โอ้ยเดี๋ยวนะคะหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
เดี๋ยวทำความรู้จักกันแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปเปิดห้องนักเรียนแล้วก็อธิบายให้เขาฟังก่อนว่าวันนี้จะมีคุณครูคนใหม่มานะเดี๋ยวค่อยตามเข้ามานะเข้าใจไหม เฮ้ย สวัสดีครับคุณครู
อ้าวเดี๋ยวนะหน้าตาคุ้นๆเอ๋ นี่เธอ
คุณ ผมชื่อเอกไงครับคุ้นไหม
ก็คุ้นอยู่นะเอ๋
ก็คุณครูเป็นคนสอนผมมากันทั้งนั้นเลยครับแล้วก็
อ้าว
ข้างๆนั้นก็ฝนนะครับ
อ้าวเหรอโอ้
ครับ
ไม่น่าละหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
ก็แต่ตั้งแต่ผมจบกันไปผมก็ไปเป็นตำรวจนะครับแล้วคราวนี้ก็กลับมาช่วยสอนนะคุณครูใหญ่ให้มาช่วยสอนนะครับ
โอ้ดีดีดี
เฮ้ย ยังไงกันเนี่ย อยู่ดีๆต้องมาอยู่ในห้องที่มีคุณครูสอนเราแล้วเราก็เป็นคุณครูเหมือนกันแปลกเหมือนกันนะเนี่ย เอาละถึงแล้ว อุ๊ย
นี่พวกเราครูเมื่อไหร่จะมาสักทีเห็นบอกว่ามีครูมาใหม่ครูมาใหม่ใครกันนะ
ห้องนี้เหรอ อ้าว มาพอดีเลยนี่แนะนำตัวซะสิ สวัสดีครับทุกคน ผม
อุ๊ยตายวายกรี๊ด
โอ้โห
อ้ายนี่พวกเราอย่าบอกนะว่านี่คนนี้จะเป็นครูคนใหม่ของพวกเราอะโอ
เบาๆหน่อย้นะครับ
ย หล่อชะมัดเลยอะ
ผมชื่อว่า คุณครูเอกนะครับวันนี้
เอ๋ ครูเอ
โอ้โห
ก
สงสัยวันนี้จะแนะนำตัวไม่จบ
ปลื้ม ครูหล่อ
ใจเย็นนะครับวันนี้ครูมาสอนในรายวิชาสังคมนะครับ เอาละทุกคนเดี๋ยว เราแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเนาะ
ครูหล่อมากเลยครับ
คุณครูใหญ่ครับแค่นี้พอแล้วใช่ไหม ก็ตามนี้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวฝากเธอดูห้องนี้ด้วยแล้วกันฉันหลับปวดหัว <laughs> มาหลายวันแล้ว
คุณครูค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจะช่วยดูแลให้ก็แล้วกันนะคะ
งั้นฉันไปก่อน้นะ
โอ ยครูหล่อมากเลยปลื้มใจ เฮ้ยพวกเราวันนี้เราจะตั้งใจเรียนกันนะเนี่ย
เราจะเริ่มจากอะไรกันดีล่ะเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันแนะนำตัวแล้วกัน
ครูขาเช็คชื่อหนูก่อนค่ะ
เอาละเดี๋ยวพูดแนะนำตัวทีละคนนะครับ
หนูค่ะหนูก่อนค่ะหนูก่อนค่ะหนูยกมือก่อนค่ะหนูค่ะ
เริ่มจากนายชื่ออะไรเหรอผมชื่อป๊อปครับเอาละเดี๋ยวคนอื่นก็แนะนำตัวไปเรื่อยๆนะครับ
หนูชื่อรัตนาค่ะ
โอเคนะครู เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเอาเอกสารขึ้นมาเปิดไปหน้า50นะครับ
หน้า50เราเรียนเรื่องอะไรกันเหรอคะ
นี่หน้าที่พลเมืองนะครับนี่หน้าที่ของการเป็นพลเมืองจะต้องทำการเลือกตั้งด้วยนะทุกคน
โอ้โหคุณครูนี่เก่งสุดยอดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองพวกเราดูสิครูเขาสอนเก่งเนาะ
โอ้
เฮ้ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครทำงานเสร็จแล้วนะครับให้เอาเอกสารที่ทำเสร็จแล้วนะไปส่งที่โต๊ะคุณครูที่ห้องพักครูนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะเป็นคนรวบรวมให้นะคะ
อ้าวป๊อปนายหลับอีกแล้วเหรอโอ้ยอ่ะ อุ๊ย
เฮ้ย
รู้สึกว่า
เดี๋ยวนะเธอนั่นใครอ่ะ
คุณค
อุ๊ยอุ๊ยตายไหวกรีดอย่าบอกนะว่า
รูใหญ่จะรับคนเข้ามาเยอะมากเลยเนี่ย
อุ๊ย
สวัสดีครับคุณครู
อุ๊ยรูปหล่อจังเลยนะคะคุณมาทำอะไรที่นี่หรอ
อ้าวนี่จำผมไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ยสอนเสร็จแล้ว พี่ฝนเป็นไงบ้างนะ
ปุ๊กปิ๊กนี่ฉันนั่งรอนานแล้วนะเนี่ย
นั่นไงมาแล้วพี่ฝนว่าไง
สอนเสร็จหรือยังอ่ะพี่ฝนหิวข้าว
เฮ้ย ได้เดี๋ยวออกไปกินกันพอดีพี่เอกให้เด็กๆอ่ะเขาเตรียมเอกสารเสร็จแล้วอ่ะมากองไว้ที่โต๊ะไง
งั้นเอาเป็นว่าไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาในโรงเรียนกันแล้วกันนะ
ได้พี่เอกมีสอนต้องบ่ายเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะ10 โมงเองไป9 โมง 10 โมงเงี้ยแป๊บเดียวเอง ครูใหญ่อยู่ไหนนะ
เสียงท้องร้องแล้วว่ะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะพี่ฝนนะ
กินที่ไหนดีอ่ะ
ก็ร้านลุงซูชินี่ไง
เออใช่ใช่คุณลุงคะหนูขอ ข้าวหน้าปลาทูค่ะ
เอาเจอพอดีเลยฉันเดินเหนื่อยมากเลยพักกินข้าวกลางวันก่อนดีกว่า เอ้าครูใหญ่แล้วครับ ใช่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้ เธอจะเป็นที่นิยมมากเลยนะหมู่นักเรียนมากเลยนะเนี่ยจะบอกให้
อะไรนะคะครูใหญ่อะไรนิยมนิยมนะคะ
นี่ก็เขาว่าสิไปสอนแป๊บเดียวโอ้เด็กติดกันเกลียวเลย
อ๋อพี่เอกเขาสอนดีใช่ไหมคะ
ผมก็สอนธรรมดานะครับเอางี้ละกันเดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับเอกสารเด็กๆก่อนนะคุณครู เฮ้ย
อร่อยดีนะคะ
พี่ฝนเป็นไงอะ
ก็อร่อยดีปุ๊กปิ๊กได้กินปลาทูและสบายใจยัง
สบายใจดิ โอ้ย ทำไมดูวุ่นวายชะมัดเลยเฮ้ย โอ้โห
คือว่าตรงนั้นน่ะนะเป็นกองเอกสารสำหรับตรวจการบ้านในวันนี้เธอก็ตรวจให้หมดอันนั้นเลยก็แล้วกันนะของฉันด้วยนะอย่าลืมล่ะ
ทำไมเยอะจังเลยอะ เฮ้ยไม่คิดว่า จะมีเอกสารเยอะขนาดนี้ทำไมเป็นครูนี่มันดูวุ่นวายจังเลยอะ
อันนั้นยังไม่ใช่เอกสารนะอันนั้นเป็นการบ้านเฉยๆนะ
เฮ้ย
อุ๊ยใจไว้กรี๊ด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 ครูหล่อมากเลยนะเธอดูสิ
วันนี้ฉันทำตายแน่เลย
ว้ายครูหล่อมากเลยอู้
เสียงอะไรอะ
กรี๊ดครูค่ะ
เสียงอะไรเอ๋ นั่นคือ เดี๋ยวนะ แล้วเด็กๆพวกนั้นมายืนตรงนั้นทำไมกันล่ะครับ
ครูค่ะครูค่ะ
ผมเหรอ ให้ผมไปเหรอ
ครูค่ะครูเอกค่ะ
มีอะไรกันเหรอครับ
คือว่าตอนนี้ที่ห้องอะค่ะไม่มีครูมาสอนน่ะเขาก็เลยบอกว่าให้ครูเอกมาช่วยสอนหน่อยนะคะ
หา ให้ครูไปช่วยสอนเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แล้วคุณครูอะไรไม่มาล่ะครับเนี่ย
อ๋อวันนี้เขาป่วยอะค่ะ
เหรอ อ๋อเดี๋ยวผมไปดูให้นะ
รีบไปเลยนะคะรีบไปเลยค่ะเธอ
ห้องนี้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วล่ะค่ะคุณครู
สอนคอมเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เอางั้นเดี๋ยว
โอ้ยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
งั้นทุกคนก็เชิญนั่งนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดขึ้นในหน้าจอโปรเจคเตอร์ให้นะเอานี่มาเร็วมา
โอ้ยครูเก่งจังเลยกรี๊ดหนูขอนั่งตรงนี้ด้วยก่อนนะคะ
เอาตรงนี้เหรอครับ
นี่เธอทำไมทำแบบนี้ฉันอุตส่าห์จองก่อน ใครดีใครได้ใครมาก่อนฉันได้ก่อน
จริงๆ จริงๆไปนั่งที่ก็ได้นะ
กรี๊ดกรี๊ดวิดวาย
ทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะเนี่ย
ครูล้อล่ะหนูจะตั้งใจเรียนให้สุดๆไปเลยค่ะครูขาหนูจะทำให้เต็มที่เป็นคนดีของสังคม
นี่พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมอะไรคุณครู
เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดูครูเอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อแล้ว อย่างนี้หนูขึ้นไม่ได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิเพราะฉันก็คิดว่าจะพาเธอมาเป็นคุณครูด้วยเหมือนกันนะ <laughs>
ฮะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะกรี๊ดกรี๊ดวิดวายวิดวาย
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณครูเอกน่ะ
คืออะไรเหรอคะ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะเอ้า กรี๊ดกรี๊ดวิดวายวิดวายกรี๊ดกรี
โอ้โอ้ย โอ๊้ยปวดหู
ด อา ย
ปวดหูชะมัดเลยปวดหู
เอ้าเดี๋ยว เอ้า คุณครูห้องคอมไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แล้วฉันปวดหูมากเลยอ่ะ
เอาแล้วมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
โอ้ก็สาวๆเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดฉันไม่ไหวฉันปวดหูฉันเป็นไมเกรนฉันก็เลยเดินออกมาจากห้องเนี่ย
เอาแล้วทำไมคุณครู เอ๊ะงงแฮะเนี่ย
แล้วเขาก็ไปพาใครมาสอนแทนฉันก็ไม่รู้แต่ฉันเข้าไปไม่ได้ฉันปวดหู
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองรู้แล้วว่าทำไมครูใหญ่คะ
อะไรเหรอ
เด็กๆในห้องน่าจะก่อเรื่องแล้วอะค่ะ
ก่อเรื่องอะไรล่ะ
ก็คือว่าเขาให้คุณครูพี่เอกอะค่ะไปสอนแทนทั้งๆที่ก็มีครูคอมอยู่แล้วอะค่ะ
อ้าวเออใช่วันนี้ฉันก็เห็นตอนเช้าอยู่นะ
กรีดกรีดวีดวายวีดวาย พี่เอกนี่ละก็ไม่รู้จักปฏิเสธไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยเฮ้ยฉันที่พูดอะไรก็ไม่รู้ฉันงอนดีกว่า โบเฮ้ยไม่ใช่โบ โป๊กปิ๊ก
อะไรของนุชเนี่ย
ฉันพูดผิดพูดถูกฉันละเบื่อพี่เอก
เอ้ย เอาเป็นว่าคาบนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อ้าวครูใหญ่มาทำอะไรอะครับ อ๋อฉันแวะขึ้นมาดูอะดิ เป็นยังไงบ้างอะวันเนี้ย คือเขาบอกว่าให้ผมมาสอนแทนนะครับเนี่ยเด็กคนเนี้ย
กรีดกรีดครูค่ะยังไม่จบคาบเลยนะคะอ่ะครูใหญ่แย่แล้วสิ
เออเธอไป save งานก่อนนะวันเนี้ยฉั
เออ ได้ค่ะได้ค่ะ
นให้ทำงานแค่นี้แหละพอแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะคุณครูเดี๋ยวหนูเข้าไปทำการบ้านข้างในนะคะครูใหญ่ค่ะ
จ้าเข้าไปเลยจ้า ว่าแต่ว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ เด็กหลอกขึ้นมาสอนหรือไงเนี่ย เอาเหรอครับผมไม่รู้อะครับครูใหญ่เขาให้ขึ้นมาสอนอะเขาไปยืนคุยตั้ง3 คนโอ้ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างแล้วนะครับวันนี้ก็เย็นแล้วนี่นะ เอ้ยแล้วพี่ฝนไปถึงไหนแล้วนะลืมถามเลย โอ้โห เริ่มจะเย็นแล้วอะใกล้เวลากลับบ้านแล้วนี่นะ เอาละ กลับดีกว่าเอ้าพี่ฝน มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อะ
ไม่รู้ไม่ชี้
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรอะ
ไม่รู้
เอ้า
ไปดีกว่าปุ๊กปิ๊กเรากลับบ้านกันดีกว่า
อะไรของนุชเนี่ย
อย่าพูดมากนักเลยปุ๊กปิ๊กกลับบ้าน
อะไรของพี่ฝนนะอยู่ดีก็กลับเฉยเลย อ้าวยังไงเนี่ยวิ่งวิ่ง
ไม่รู้วิ่งมาตาม
แล้ววิ่งกลับมาทำไมอะ
วิ่งมาตามไม่รู้
ตามอะไรของพี่ฝน
ไม่รู้
โอ้ย พี่เอกเพิ่งสอนเสร็จเหนื่อยชะมัดเลย
จะกลับบ้านไม่กลับ
ก็กลับนี่แหละนี่เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงนะ
ไม่อยากนั่งไม่รู้
เออนั่งนี่ก่อนแล้วกัน
ทำไมต้องนั่งทำไมฉันต้องนั่งด้วยเนี่ยฮะ
งั้นพี่ฝนก็ยืนไปดิ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยชะมัดเลยพี่เอกต้องมาอาทิตย์ละวันน่ะ
มาอาทิตย์ละวันเหรอ
เออ
แล้วมาวันไหนอ่ะ
ก็อาทิตย์หน้าก็วันจันทร์ไง
วันจันทร์เหรอ
เออ
น่าเบื่อใช่ไหมเลยไปดีกว่า
น่าเบื่อเลยอ้าวคุณครูกลับบ้านกันแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็กลับกันเถอะนะพี่ฝน
ไม่อยากกลับแล้วน่าเบื่อไม่รู้
แล้วหน้าเป็นอะไรอ่ะหน้าเป็นตูดเลยดูดิ
ไม่รู้
ดูหน้าดิ
ไม่ต้องมาจูงมือเลย
เอ้าแล้วไม่จูงจะเดินยังไงอ่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นน่ะจูงเลยดีกว่าเดี๋ยวรถชน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้งอน
เออพี่เอกมีเรื่องจะบอกอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าอะไรของพี่ฝนเนี่ย
บอกอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เอกเจอครูใหญ่อ่ะตอนคุยกันเสร็จแล้วอ่ะเขาบอกว่าจะชวนพี่ฝนมาเป็นคุณครูที่นี่ด้วยอ่ะ
หาเป็นคุณครูเหรอ
<laughs> สมน้ำหน้านุช <laughs>
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I